สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปาย FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องน้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตา เย้ ทุกคนฉลอง 10,000 ซับด้วยการที่เฮามาพร้อมหน้าพร้อมตากันคือเก่าคือเดิมทุกคน และมื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษ เฮาสิพากันไปเฮ็ดบุญเนาะ พร้อมหน้าพร้อมตาหลายๆคนเนาะเอื้อยเนาะ เอื้อยเพิ่นสิพาไปเนาะทุกคน
ไปวัด
พากันไปเฮ็ดบุญอยู่วัดเนาะทุกคน แล้วก็พาแม่ไปเฮ็ดบุญก่อน เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นคืนมาทุกคน ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนาะ ยังบ่ทันได้พากันไปวัดจักเทื่อ ก่อนที่เพิ่นจะกลับลาวเนาะ ก็เลยอยากจะพาเพิ่นไปเฮ็ดบุญไหว้พระก่อนอยู่ในประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นสาวแพรก็ต้องขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังแฮงใจให้หมู่เฮาเนาะ แนะนำโตก่อน ชื่อจังได๋นี่เนาะ
แม่ป้อน
แม่ป้อนเนาะ จะมี FC หลายขนาดใดแม่เอ้ย ผู้โตวันนี้ ขอบคุณเพิ่นเนาะ
ขอบคุณเด้อ เบิดผู้
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนำสนับสนุนเนาะทุกคน ให้ค่าซื้อกินซื้ออยู่เนาะ ในการที่แบบว่า
ค่าน้ำค่าใน ขอบมุกขอบใจเพิ่นเด้อ
ค่าน้ำค่าใน ในการแบบว่าเดินทางไปหาญาติพี่น้องเนาะทุกคน หรือว่าแบบว่าฉลอง แบบว่าสิส่งเพิ่นกลับลาวหยังประมาณนี้เนาะ เพิ่นสิกลับประเทศลาวเนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะทุกคน ก็ดีใจหลาย อันนี้คนต่อไปจะชื่อว่าแนวใด
ชื่อลูกธนาวุฒิ
ไทยธนาวุฒิ
ชื่อว่าต้องลูกธนาวุฒิ
ลูกธนาวุฒิชื่อเล่นเด้ล่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น ชื่อเล่นชื่อหยัง
ที่คนอื่นมักเอิ้นจ้ะ
ชื่อเล่น
ชื่อว่าแนวใด
ธนาวุฒิ
นะโม
โม ชื่อโม
อันนี้ก็คือ ชื่อว่าจังได <laughs> เจ๊ เอิ้นแต่เจ๊เนาะ อันนี้ก็คือเอื้อยของสาวแพรเนาะทุกคน จะมีชื่อว่าจังไดเจ๊
ชื่อว่ามี่
ชื่อว่าเอื้อยมี่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ กะ FC เพิ่นก็ถามมาเนาะว่าญาติพี่น้องสาวแพรมีชื่อว่าหยังแน่เนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้ละพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิไปเฮ็ดบุญ ก็สิมีคนเพิ่นโทรมานำเนาะ เพราะว่าก็สิไปกับไผแน่เอื้อย
ก็ไปกับเจ๊ออน
เจ๊ออน
กับผัวเจ๊ออน
คนในตึกเนาะเอื้อยเนาะ
คนในตึก
คนในตึก คนในคอนโดนี่แหละ ทุกคน หมู่เพื่อนนำกันนี่แหละ สิพากันไปเนาะ เดี๋ยวก่อนสิลงไปกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ทุกคนก็อยากจะขอบคุณ FC นำ แล้วก็อยากจะบอกว่าหมู่เฮาก็สิพากันไปเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก แล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อ บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ทั้งต่างประเทศเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ให้การต้อนรับสนับสนุนและให้การสนับสนุนสาวแพรเนาะ โอ้ย แม่หวายงามขนาดเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
หลายๆเด้อ
โอเคเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะไปวัดกันเลยเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่วัด แล้วก็ก่อนที่จะไปพ้อกันอยู่วัดก็สิลงไปกินข้าวก่อน พ่อแม่น้องเขาโทรมานำตำๆเลยเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวพ้อกันจ้า มาแล้วบ่ เออ เอาลงมาแล้วเนาะ ไปครับโม สวัสดีครับยัง โอ้ สวัสดีค่ะ
หวัดดี
สวัสดีนายคุณนายพี่ดิน สวัสดีค่ะพี่ดิน ค่ะ อันนั้นพี่ออนใช่ไหม สวัสดีค่ะพี่ออน
ยัง
ยังบ่ทันได้เมือ ไปนำกันก่อน ค่ำๆ เพิ่นจั่งสิเมือ อันนี้เพิ่นก็พากันมานั่งกินข้าว
ไปไหนครับ จะไปวัด จะไปวัดไหน
ไปกับยายโอนเหรอ
ไปวัดไหน
เพิ่นสิพากันไปวัดเตรียมโต
มาลุงจีนนะ คืนเนี่ย
ข้าวโพดเผาก็บ่มาขายเนาะมื้อนี้ หรือว่าลาวไปแล้วบ่จัก
ยังบ่เข้ามา
ทันได้เข้ามาบ่ เพิ่นข้าวโพดเผา
ข้าวโพดเผา
มาบ่าย
โอ้
ตื่นแล้วบ่คุณหญิงคุณนาย
อาบน้ำอยู่
โอ้ หาคนเลย
ล้างหีใหญ่
โอ้ย หีใหญ่โพด อันนั้นเด้ เนี่ยก็โหลดได้ดีสัก
เอาลงมาแล้วก็ยังว่า
ไปใส่ล่ะ
เออ โทรหาที่มีเบอร์กัน
ก็บ่มี
เอ้า
ไปห้องใส่ก่อนว่า ไปทำอะไร คุณเอาเจ้า คุณไปทำอะไร เพลง แม่ว่าข้าวเหนียวไง
นี่ข้าวเหนียว
ก็จะได้แวะร้านข้าวตำมะนงเลยก็ได้ แวะเอาก่อนแล้วก็ไป
กินข้าวปุ้น
ปลา
แซ่บ
ปลา
เออ ปลาพร้อม
หน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง
อุ่นใส่ข้าวช่องเถื่อ
ไปไป
ได้เสนอเจ้าตรงขา เราจะไปวัด <laughs> นั่งท้ายรถกระบะ <laughs> เอ้ย <laughs> ไปแห่ผ้าป่าสามัคคี เอ้า คนนั้นคันหลังก็ไปบ่
บ่ ภาพภาพเดียว
ไป วัดอิหยังเกาะ
วัดอะไร วัดสาขาไง
วัดสาขา ทุกคน เฮาจะไปวัดสาขากันนะทุกคน นี่ เฮาก็ไปกันจังซี่เลย เฮาก็นั่งรถท้ายรถกระบะ แพร่ แม่สะแพร่บ่นั่งข้างหน้า โอ้ นี่แม่สะแพร่ก็นั่งข้างหลังนะทุกคนเนาะ เฮาไปแห่ แห่เอาบุญเอาศีลนำกันเด้อจ้ะเด้อ นั่งข้างหน้าจักคน
หกคน
หกคน นั่งข้างหลังสาม เป็นเก้านะทุกคน รถคันนี้ทั้งหมดมีเก้าคันนะทุกคน เออ
เก้าคน
เก้าคน
ไม่ใช่เก้าคัน
เอ้ย
ไปทางบ้านผู้ใหญ่ ทางบ้าน
เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านพาไปเที่ยวนะทุกคน พาไปทำบุญเนาะ
เพื่อนบ้านก็ใจดีมากๆ เลย
ใจดีหลาย ต้องขอบคุณเพื่อนเนาะทุกคนเนาะ นั่งรถแท็กซี่ไปเองนี่กะไกลพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดหลายร้อยเนาะเจ๊เนาะ
หลายร้อยอยู่
ประมาณ 300-400 นะทุกคน ไปมาก็ประมาณ 700-800 เลย ก็โอเค สาธุอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะ เพิ่นพาเฮาไป โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มสิบ่ไหวแหละ กล้องมันสั่น เดี๋ยวพ้อกันอยู่วัดเด้อจ้ะเด้อ ทีมงานหมู่เฮาพากันย่างเข้าไปวัดละบัด โอ้ย สี่ห้าคน สองทั้งเบิดเก้าคนเนาะ กันย่างไป ไป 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 ของขาย นี่เด้แม่ จะไปซื้อของแห้งของกระแดงเมื่อบานบ่ วัดสาขา ยินดีต้อนรับประสัง นี่เนาะทุกคนวัดสาขา ยินดีต้อนรับ ศาลาไอ้ไข่ โอ้นี่ใช่วัดดังๆหรือเปล่านี่สะเพไม่ได้ดูข่าวเลยแต่รู้ว่าน่าจะใช่ โอ้ทุกคนคนไร้ขนาดคุณพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โห นี่ทีมงานหมู่เฮาก็นั่งยางเล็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 งไปเลย โหคนไล่ขนาดพ่อแม่พี่น้องสาธุอนุโมทนาบุญกับสะแพน้ำเด้อ สะแพบ่เคยมาแบบแถวนี้ ตื่นเต้นเลย โอ้ <laughs> มีหนองแอ้ผุนวัดก็ได้
ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับแดดร้อนนะครับรองเท้าไม่ต้องถอดก็ได้นะครับญาติโยมรองเท้าไม่ต้องถอดก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้นะครับรองเท้าใส่เลยครับ บูชารองเท้าลูกนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยครับ
โอ้ยมีแมวน่ารักน่ารักด้วย
ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ ไหว้พญาครุฑก็ทำบุญตามศรัทธาเหมือนกันนะครับ
โอ้
ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญนำสะแพด้วยจ้ะเด้อสะแพผึ่งมาครั้งแรกเลย
ได้เลยครับบูชาตะกรุด 139 บาทนะครับท่านจะได้ตะกรุด
เนี่ย
จากทางวัดสาขาของเราไปด้วยนะครับเป็นตะกรุด
โอ้ แค่รองเท้า
ช่อฟ้าคาคาโกของเก่านะครับอายุ 100 ปีนะครับเป็นลูกหลวงพ่อโตของไทยโลกนะครับ
ไปถวายสังฆทานกัน
ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ของเราด้วยนะครับ
อันนี้คือศาลาที่ขึ้นไปถวายสังฆทานนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเนาะกรุณาถอดเกิบหรือว่าถอดรองเท้านั่นเอง ใช่แล้วเอาเงินไปแลกแล้วบ่แม่ มีบ่ ถอดเกิบเด้อเขาให้ถอดเกิบ ຄົນຫຼາຍຂະໜາດເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຄີຍມາວັດຄົນຫຼາຍປານນີ້ຈັກເທື່ອ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຄົນຊິຫຼາຍປານນີ້.
ເອົາມາເງິນມາແລກ ຄັນຖວາຍຫາສັງຄະທານ ຄົນຫຼາຍກໍບໍ່ຕ້ອງຖວາຍກໍໄດ້ເນາະ. ເຮົາຊິຖວາຍ
ໄປເຮັດບຸນຢ່າງອື່ນ. ເອົາໂລດແມ່ ເສຍຄ່າດອກໄມ້ພວງມາໄລ. ສາທຸ ສຸປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ສັງຄັງ ນະມາມິ ສາທຸ. ຂໍນາບຸນກຸສົນທັງ ຈົງເຖິງແກ່ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ສິ່ງສັກສິດທັງຫຼາຍທັງປວງເດີ. ทุกคน เราก็ไปแลกตังค์มาแล้ว แบงค์ 20 เนาะ แลกแบงค์ 20 มา 200 มาแม่ มา ไป ไป นู่นใต้เทียน ຢູ່ຝັ່ງນີ້ກໍມີແມ່ ຢູ່ຝັ່ງນີ້ກໍມີ. ນີ້ ເອີ ເອົາອອກກ່ອນກໍໄດ້. แหย่เลยแม่ แหย่เลย แม่แหย่เลย เนาะ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ໄປ ເຮົາຊິລອດອັນນີ້ແຫຼະ ลอดอุโมงค์ ลอดเข้าไปข้างในหลวงพ่อโต ວຶບ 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 ລອດເຂົ້າມາແລ້ວ ຂ້າງໃນກໍຊິເປັນແນວນີ້ແຫຼະ. ດອກໄມ້ໄປວາງກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວາງດອກໄມ້.
ນີ້ ນີ້ເລີຍຈ້າທຸກຄົນເນາະ ລອຍບົວຂໍພອນເນີ້ຍ ປ່ອຍໄປ ນີ້ເລີຍ. ໄປທຸກຄົນ ໄປກັນເລີຍຈ້ະ. ຕິດເບິດ. ໂອ້ ບ່ອນນີ້ກໍມີໃຫ້ເຮົາຕິດນຳ ຂ້າງບົນສຸດເລີຍ ຕິດທອງ.
ມາທາງນີ້ ມາທາງນີ້ ຫັ້ນນະ ໄປເອີ້ນລາວນີ້ ໃຜຈະໄປອອກທາງນັ້ນ. ໂອ້.
ອັນນີ້ຄືທາງອອກເນາະທຸກຄົນ ທາງຄັ້ງແລກທີ່ພາກັນຍ່າງມາເນາະທຸກຄົນເນາະ ບ່ອນຫັ້ນຄືທາງເຂົ້າ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຄືທາງອອກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ทางออกจะเป็นช้าง ท้องช้างด้วย ของช้าง ทุกคน นี่เลย แม่นางไม้เนาะ ทุกคน ออกมาก็สิมีแม่นางไม้ จำวันเกิด วันอาทิตย์ บูชา เทพประจำวันจันทร์ พ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ EP นี้น้องแพรก็ขออนุญาตจบแค่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังแฮงใจให้สาวแพรเนาะ สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่สาวแพรได้มาวัดสาขลาเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นครั้งแรกก็รู้สึกแบบตื่นเต้นขนาดเลยทุกคนเนาะ สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่ EP หน้าจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย